หลังจากหายไปจากทีมชาติอังกฤษกว่าหนึ่งเดือนเต็ม วันนี้ชื่อของ Jude Bellingham กำลังถูกพูดถึงไปทั่ววงการฟุตบอลอังกฤษอีกครั้ง ดาวเตะจากเรอัลมาดริดเตรียมกลับเข้าสู่ทีมของ Thomas Tuchel สำหรับ สอง เกมสุดท้ายของรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก กับเซอร์เบียที่เวมบลีย์และแอลเบเนียที่เกมเยือน การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของฟอร์มการเล่น แต่ยังเป็นเรื่องของศรัทธาและศักดิ์ศรี เพราะในครั้งก่อน Tuchel เคยตัดสินใจไม่เรียกเขา ทั้งที่ฟิตสมบูรณ์แล้ว สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริง ห้ามพลาด ย้อนเวลากลับไปในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ข่าวหนึ่งที่ทำให้แฟนบอลอังกฤษทั้งประเทศช็อกไปตามๆกัน คือการที่ Thomas Tuchel ประกาศรายชื่อทีมชาติอังกฤษ โดยไม่มีชื่อของ Jude Bellingham ทั้งที่เจ้าตัวกลับมาฟิตเต็มร้อยแล้ว ตอนนั้น Bellingham เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ เขาลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดไปแล้วถึง สี่ นัด ยิงประตูได้และโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเหมือนเดิม แต่ชื่อของเขากลับหายไปจากทีมชาติอังกฤษชุดคัดบอลโลก Tuchel ให้เหตุผลว่าเขาต้องการรักษาสมดุลของทีม และอยากให้ผู้เล่นที่ร่วมแคมป์ในเดือนกันยายนได้ต่อยอดฟอร์ม ฟังดูสมเหตุสมผล แต่แฟนบอลจำนวนมากกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่นั้น เพราะมีข่าวลือสะพัดในแคมป์ทีมชาติว่า ความสัมพันธ์ระหว่าง Tuchel และ Bellingham เริ่มตึงเครียด ตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องที่แพ้เซเนกัลเมื่อเดือนมิถุนายน หลังจบเกมนั้น Tuchel เคยพูดในห้องแถลงข่าว ว่าพฤติกรรมของ Bellingham บางจังหวะในสนามทำให้แม่ของเขารู้สึกขยะแขยง ใช่ครับ repulsive คือคำที่ Tuchel ใช้จริงๆ แน่นอนว่าคำพูดนั้นกลายเป็นประเด็นใหญ่ในทันที นักข่าวถามซ้ำ แฟนบอลวิจารณ์ยับ และสุดท้าย Tuchel ต้องออกมาขอโทษ โดยบอกว่าเป็นการใช้คำที่ไม่ตั้งใจ แต่แม้เขาจะขอโทษแล้ว ความเสียหายก็เกิดขึ้นไปแล้ว หลายคนเริ่มสงสัยว่า Tuchel พยายามส่งสัญญาณถึงนักเตะรุ่นใหม่ ว่าชื่อเสียงหรือค่าตัวจากเรอัลมาดริดไม่ได้การันตีตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษ การตัดชื่อของ Bellingham ในตอนนั้นจึงไม่ใช่แค่การพักนักเตะ แต่เป็นการประกาศอำนาจของ Tuchel อย่างชัดเจน ว่าในทีมของเขาไม่มีใครใหญ่กว่าทีม และนั่นเองที่ทำให้การกลับมาของ Bellingham ครั้งนี้ กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอลอังกฤษในตอนนี้ หลังจากเกมอุ่นเครื่องที่แพ้ให้กับเซเนกัลในเดือนมิถุนายน เสียงวิจารณ์ทีมชาติอังกฤษดังไปทั่ว เกมนั้นเต็มไปด้วยความผิดพลาด ความไม่เข้าใจ และการเล่นที่ดูขาดพลังใจ ทันทีหลังจบเกมนั้น Thomas Tuchel ก็เริ่มวางรากฐานใหม่ให้กับทีมชาติอังกฤษยุคของเขา เขาประกาศต่อหน้าสื่ออย่างชัดเจนว่า ต่อจากนี้ไป ทุกคนต้องเข้าใจคำว่าทีมอังกฤษอย่างแท้จริง ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องของสตาร์ดังที่มีชื่อเสียงระดับโลก แต่เป็นเรื่องของทีมที่ทุกคนต้องเล่นเพื่อกันและกัน Tuchel ต้องการลบภาพเดิมๆของทีมชาติอังกฤษที่มักถูกมองว่ามีแต่ดาวดังจากพรีเมียร์ลีก แต่ขาดความเป็นหนึ่งเดียวในสนาม และหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็เริ่มพิสูจน์ให้เห็น ด้วยการพาทีมบุกถล่มเซอร์เบีย ห้าต่อศูนย์ ในเกมคัดบอลโลกเดือนกันยายน ซึ่งถือเป็นชัยชนะสำคัญที่สุด นับตั้งแต่เขาเข้ามารับตำแหน่งกุนซือ สิ่งที่เห็นได้ชัดในเกมนั้นคือ ทีมเล่นกันเป็นระบบ เคลื่อนที่พร้อมกัน ไม่มีใครเล่นเพื่อตัวเอง และนั่นคือฟุตบอลในแบบที่ Tuchel ต้องการเห็น เขาเชื่อว่าความสำเร็จในระดับทีมชาติ ไม่ได้เกิดจากชื่อเสียงหรือค่าตัวของนักเตะ แต่เกิดจากวินัย ความเข้าใจในแผน และจิตวิญญาณของทีม และเมื่อมองในมุมนี้ การตัดชื่อของ Jude Bellingham ในเดือนตุลาคม อาจไม่ใช่เรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว แต่เป็นการส่งสารชัดเจนว่าไม่มีใครได้สิทธิพิเศษในทีมของ Tuchel แม้แต่ดาวดังจากเรอัลมาดริด นี่คือแนวทางใหม่ของทีมชาติอังกฤษที่ Tuchel พยายามสร้างขึ้นอย่างชัดเจน ทีมที่ทุกคนต้องซื้อใจซึ่งกันและกัน ก่อนจะซื้อใจแฟนบอลทั้งประเทศ ขณะที่หลายคนตั้งคำถามถึงอนาคตของ Jude Bellingham ในทีมชาติ เจ้าตัวกลับเลือกตอบทุกเสียงวิจารณ์ ด้วยผลงานในสนามที่สเปน ภายใต้เสื้อสีขาวของเรอัลมาดริดเขากลายเป็นหัวใจของทีมในเวลาไม่ถึง หนึ่ง ปี ในช่วง ห้า นัดหลังสุด Bellingham ยิงไปถึง สาม ประตู รวมถึงลูกยิงสุดสวยในเกมเอลกลาซิโกที่มาดริดเฉือนบาร์เซโลนา สองต่อหนึ่ง แฟนบอลทั่วโลกต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละ ตัวตายตัวแทนของมิดฟิลด์ระดับตำนานยุคใหม่ ฟอร์มที่ต่อเนื่องและความมั่นใจที่กลับมาทำให้ Tuchel ไม่อาจมองข้ามชื่อของเขาได้อีก เพราะถ้ายังปล่อยให้หลุดทีมต่อไป เสียงวิจารณ์จากแฟนบอลอังกฤษอาจดังยิ่งกว่าเสียงเชียร์ในเวมบลีย์เสียอีก การเรียกตัว Bellingham กลับเข้าสู่ทีมชาติอีกครั้ง จึงไม่ใช่แค่การอัปเดตรายชื่อผู้เล่นธรรมดา แต่มันคือสัญญาณแห่งการคืนดี ระหว่างนักเตะดาวรุ่ง กับกุนซือผู้เข้มงวดที่สุดคนหนึ่งในยุโรป Tuchel รู้ดีว่าการเปิดใจยอมรับ Bellingham กลับมา คือก้าวสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นให้ทั้งทีม และแฟนบอล แม้ว่าอังกฤษจะการันตีการผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกที่อเมริกาเหนือไปแล้ว แต่ Tuchel ยังคงยืนยันจะใช้ สอง เกมสุดท้ายนี้เป็นบททดสอบของหัวใจ และทัศนคติของนักเตะแต่ละคนสำหรับ Bellingham นี่คือโอกาสทองที่จะพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่แค่ซูเปอร์สตาร์จากเรอัลมาดริดแต่เป็นผู้นำคนใหม่ของทีมชาติอังกฤษที่พร้อมลบทุกความขัดแย้งในอดีต และถ้าเขาทำได้ การกลับมาครั้งนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ในนามทีมชาติอังกฤษ แม้การกลับมาของ Jude Bellingham จะสร้างความตื่นเต้นให้แฟนบอลทั่วอังกฤษ แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนลืมไปก็คือ ตอนนี้ตำแหน่งหมายเลข สิบ ในทีมชาติอังกฤษไม่ได้ว่างเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ในช่วงที่ Bellingham หายไป Morgan Rogers กลายเป็นดาวเด่นดวงใหม่ เจ้าหนูจากแอสตันวิลล่ารายนี้เล่นได้อย่างมั่นใจ ขยัน ไล่บี้ สร้างโอกาส และทำประตูสำคัญให้ทีมในรอบคัดเลือก นอกจากนั้นยังมี Eberechi Eze จากคริสตัลพาเลสที่เล่นด้วยความสร้างสรรค์แบบธรรมชาติ และมอร์แกนกิฟส์ไวท์ที่กำลังฟอร์มดีในพรีเมียร์ลีก ส่วนอีกชื่อที่กลับมาท็อปฟอร์มคือ Phil Foden เจ้าของบทบาทตัวรุกอิสระของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะพร้อมท้าชนทุกคนในตำแหน่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นแม้ Bellingham จะเคยเป็นตัวจริงอัตโนมัติในยุคก่อน แต่ในยุคของ Thomas Tuchel ไม่มีใครได้สิทธินั้นอีกแล้ว เขาต้องพิสูจน์ด้วยฟอร์ม ด้วยความเข้าใจในระบบ และที่สำคัญที่สุด ด้วยการเล่นเพื่อทีม การกลับมาครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การคืนสนาม แต่มันคือการต่อสู้เพื่อยืนยันว่า เขายังเป็นหัวใจหมายเลข สิบ ของทีมชาติอังกฤษ ตัวจริงเสียงจริง แต่ในเมื่อมีคนกลับมา ก็ต้องมีใครบางคนต้องหลุดจากทีมไป และนี่แหละคือโจทย์ที่หนักที่สุดของ Thomas Tuchel เพราะตอนนี้เขาย้ำชัดว่าอยากรักษาความต่อเนื่องของทีมจากรอบคัดเลือกที่ผ่านมา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่อาจเพิกเฉยต่อฟอร์มอันร้อนแรงของ Bellingham ได้เลย ดังนั้นคำถามใหญ่คือ ใครจะต้องหลีกทางให้เขา คนที่สื่ออังกฤษมองว่าเสี่ยงที่สุดคือรูเบน ลอฟทัสชีก มิดฟิลด์จาก เอ ซี มิลานที่ไม่ได้ลงตัวจริงมาหลายนัด ส่วนฝั่งแนวรุกก็มีออลลี่ วอตคินส์จากแอสตันวิลล่าและจารอดโบเอนจากเวสต์แฮมที่ต่างก็เงียบสนิทในช่วงหลัง ไม่มีประตู ไม่มีแอสซิสต์ในอีกด้านหนึ่ง ก็มีชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างเซอร์ไพรส์สุดๆ Danny Welbeck วัย สามสิบสี่ ปี ที่ยิงไป หก ประตูใน หก เกมให้ไบรตัน และกำลังจะได้ตั๋วทีมชาติกลับมาเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปี นั่นหมายความว่า Tuchel อาจจะต้องกล้าตัดสินใจครั้งใหญ่ระหว่างความต่อเนื่องของทีม กับการให้โอกาสกับคนที่กำลังพุ่งแรง ไม่ว่าจะเลือกทางไหน มันจะสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าทีมชาติอังกฤษในยุค Tuchel คือทีมที่ไม่มีใครอยู่เหนือการตัดสินใจของโค้ชอีกต่อไป การกลับมาครั้งนี้ของ Jude Bellingham ไม่ใช่แค่การได้สวมเสื้อทีมชาติอังกฤษอีกครั้ง แต่มันคือบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของทั้งตัวเขาและของ Thomas Tuchel เองสำหรับ Bellingham เขามีโอกาสพิสูจน์ว่า เขาไม่ใช่แค่ดาวรุ่งจากเรอัลมาดริดแต่คือผู้นำรุ่นใหม่ของทัพสิงโตคำราม ผู้นำที่สามารถรวมทุกคนในห้องแต่งตัวให้กลายเป็นหนึ่งเดียว ส่วน Tuchel การตัดสินใจเรียกเขากลับมา คือการแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมให้อภัย พร้อมเดินหน้าสร้างทีมด้วยหัวใจมากกว่าอคติ อังกฤษอาจผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกไปแล้ว แต่ สอง เกมสุดท้ายนี้ คือจุดเริ่มต้นของการเตรียมทีมลุยศึกครั้งใหญ่ในอเมริกาเหนือ และนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ Bellingham จะได้พิสูจน์ว่า เขาคืออนาคตของทีมชาติอังกฤษอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะ คิดว่า Jude Bellingham จะสามารถกลับมาเป็นหัวใจของทีมชาติอังกฤษได้อีกครั้งไหม คอมเมนต์บอกความเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลยครับ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและการวิเคราะห์สุดเข้มข้นจากโลกฟุตบอล เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ